สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม The Geometer Sketchpad ผ่านการสร้างชิ้นงานต่างๆ ในวันนี้มีปัญหาที่ถามมาจากทางบ้านว่า ถ้าหากเราจะสร้างลูกกลมให้เด้งไปเด้งมาในวงกลมในลักษณะแบบนี้ นี่นะคะ จะมีวิธีการสร้างได้อย่างไร อ่าสำหรับมือใหม่ๆอาจจะงงสักนิดนึงว่า เอ๊ะ เขาสร้างกันได้ยังไง แต่ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างจากคลิปนี้กันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำการสร้างวงกลมวงใหญ่กันก่อน โดยการกำหนดรัศมีของวงกลมโดยใช้ส่วนของเส้นตรงนะคะ เพราะนั้นเราก็สร้างส่วนของเส้นตรงขนาดพอเหมาะขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้น สมมุติว่าส่วนของเส้นตรงนี้คือส่วนของเส้นตรง เอ บี จากนั้นเราก็ลงจุดศูนย์กลางของวงกลม แล้วก็เลือกส่วนของเส้นตรง เอ บี ไปที่เมนูการสร้างเลือกวงกลมนี่นะคะ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนขนาดวงกลมวงนี้ได้ จากนั้นเราจะทำการลงจุดหนึ่งจุดบนส่วนของเส้นตรง เอ บี ให้ชื่อว่าเป็นจุด C นะคะ ทำการสร้างส่วนของเส้นตรง เอ ซี แบบนี้นะคะ เมื่อเราได้ส่วนของเส้นตรงนี้แล้ว เราก็ลงจุดบนวงกลมหนึ่งจุดนะคะ สร้างจุดบนวงกลมหนึ่งจุด สมมุติว่าจุดนี้ก็คือจุด D จากนั้นที่จุด D ตัวนี้นะคะ เราทำการหมุนรอบจุดศูนย์กลางไป หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โดยการกำหนดจุดศูนย์กลางของการหมุน ก็ดับเบิลคลิกจุดศูนย์กลางนะคะ ไปที่จุด D แล้วก็ไปที่เมนูการแปลงเลือกหมุน เราจะหมุนด้วยมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ได้จุดใหม่ตรงนี้ก็คือจุด D prime มาแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ให้ทำการคลิกที่จุด D กับจุด D prime แล้วก็ส่วนของเส้นตรง เอ ซี ไปที่เมนูการสร้างเลือกสร้างวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางกับรัศมีนะคะ นี่เราก็จะได้แบบนี้เราสามารถที่จะปรับตัวนี้ได้นะคะ นี่ปรับได้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วให้เราทำการสร้างส่วนของเส้นตรง D กับ D prime ส่วนของเส้นตรง D กับ D prime ก็จะตัดกับวงกลมที่เราสร้างนะคะ สองจุดนี้ ตั้งชื่อแล้วกันจะได้เรียกง่ายๆนะคะ จุด F กับจุด G จากนั้นทำการสร้างส่วนของเส้นตรง เอฟ จี ค่ะ นี่แบบนี้ แล้วก็ไปที่เมนูการสร้างต่อเนื่องนะคะ สร้างจุดขึ้นมาหนึ่งจุดบนส่วนของเส้นตรงนี้ สมมุติจุดนี้คือจุด H คลิกจุด H กับส่วนของเส้นตรง เอ ซี ไปที่เมนูการสร้างเลือกวงกลมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปที่เมนูการสร้างเลือกบริเวณภายในวงกลม นั้นก็ปรับเปลี่ยนสีตามที่เราต้องการ นี่แบบนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ทำยังไงต่อ ให้เราทำการซ่อนส่วนของเส้นตรง ดี ดี prime ก็กด คอนโทรล H ส่วนของเส้นตรง เอฟ จี กด คอนโทรล H แล้วก็ซ่อนจุด G จุด F แล้วก็วงกลมที่มี D prime เป็นจุดศูนย์กลางทำการซ่อนไปเลยนะคะ กด คอนโทรล H เราได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราคลิกเลือกที่จุด D กับจุด H ไปที่เมนูแก้ไขเลือกปุ่มแสดงการทำงานนะคะ เราเลือกการเคลื่อนไหว ที่จุด D เราจะเคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกา ที่จุด H เราจะปรับสปีดการเคลื่อนที่ตามตามที่เราต้องการเลยนะคะ เป็นสองทิศทางคือไปทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้นะคะ กดตกลง เราลองสั่ง Animate Point ดูนะคะ เห็นไหมคะ วงกลมวงนี้ก็จะกระเด้งไปกระเด้งมาอยู่ในวงกลมวงใหญ่นะคะ ทีนี้ถ้าหากเราอยากจะทำหลายๆลูกให้มันอยู่ในวงกลมนี้ เราก็ทำซ้ำกระบวนการนี้ตามจำนวนลูกที่เราต้องการ แต่ถ้าเราทำแบบนั้นมันก็อาจจะเสียเวลาสักนิดนึง เรามีวิธีที่เร็วกว่านั้นโดยการใช้เครื่องมือที่เขามีอยู่แล้วก็คือเครื่องมือกำหนดเอง เราจะกำหนดเครื่องมือขึ้นมาสร้างสิ่งที่เราต้องการ ลดการทำซ้ำ เราไม่ต้องมานั่งทำซ้ำในกระบวนการเดิมๆบ่อยๆ เราสามารถที่จะใช้เครื่องมือกำหนดเอง กำหนดเครื่องมือขึ้นมาช่วยได้ อ่ะโอเค เราต้องการทำซ้ำอะไรบ้างคะ เราต้องการทำซ้ำเจ้าวงกลมนี้กับปุ่ม แอนิเมชัน ตัวนี้ใช่ไหมคะ โอเค เรามาดูวิธีการสร้างเครื่องมือกันค่ะ เราจะคลิกเลือกตามลำดับนะคะ คลิกเลือกจุด D คลิกเลือกจุด D prime แล้วก็คลิกที่ส่วนของเส้นตรง เอ ซี คลิกที่วงกลมที่มีจุด D เป็นจุดศูนย์กลาง จากนั้นคลิกที่วงกลมที่มี H เป็นจุดศูนย์กลาง คลิกบริเวณภายในรูปวงกลม อันนี้เราจะไม่ทำซ้ำที่จุดศูนย์กลางนะคะ เพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องซ่อนจุดศูนย์กลางอยู่แล้ว แล้วก็คลิกสุดท้ายค่ะ ปุ่มแสดงการทำงานตัวนี้ เอาใหม่นะคะ คลิกเลือกจุด D จุด D prime แล้วก็ส่วนของเส้นตรง เอ ซี แล้วก็คลิกที่วงกลมที่มี D เป็นจุดศูนย์กลาง คลิกที่วงกลมที่มี H เป็นจุดศูนย์กลาง คลิกบริเวณภายใน และก็ปุ่มการเคลื่อนไหวของจุด จากนั้นคลิกที่เครื่องมือกำหนดเอง เลือกสร้างเครื่องมือใหม่นะคะ ตั้งชื่อเครื่องมือตามที่เราต้องการเลยค่ะ สมมติว่าในที่นี้ตั้งชื่อว่าวงกลมเด้งนะคะ โอเค จากนั้นเราก็จะมาทำการสร้างวงกลมให้มันเด้งอยู่ในวงกลมวงใหญ่นี้ เราจะทำกี่ลูก เราก็กำหนดจุดขึ้นมาก่อนนะคะ ในที่นี้เลือกจุด D กับจุด D prime นะคะ ไปที่เมนูการแปลงเลือกหมุน เราหมุนที่มุม สามสิบ องศา แล้วก็หมุนต่อเนื่องเลยนะคะ สามสิบ องศา ไปเรื่อยๆ เราก็จะได้จุด สอง จุดที่อยู่ตรงกันข้ามกันแบบนี้นะคะ อ่า โอเค ครบวงเรียบร้อย ทีนี้ ขออนุญาตเอานี้มาวางตรงนี้ก่อนนะ เราก็ไปที่เครื่องมือกำหนดเองของเรานะคะ เลือกวงกลมเด้ง แล้วเราก็คลิกจุดที่หนึ่ง แล้วก็จุดตรงข้ามกับจุดที่หนึ่งที่เราเลือกไว้ แล้วก็มาที่ส่วนของเส้นตรง เอ ซี เห็นไหมคะ เราก็จะได้วงกลมขึ้นมาแบบรวดเร็ว เห็นไหมคะ เราไม่ต้องมานั่งทำซ้ำด้วยกระบวนการเดิมแบบที่เราทำตั้งแต่ต้นยาวๆ เราใช้เครื่องมือมันจะเร็วขึ้น อ้าว ใช้เครื่องมือเหมือนเดิมค่ะ คลิกจุดเริ่มต้น จุดตรงข้าม ส่วนของเส้นตรง เอ ซี เห็นไหมคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะอ่า เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็ทำการซ่อนเก็บงานที่เราไม่ต้องการแสดงนะคะ ทีนี้เราลองสั่งการเคลื่อนไหวจุดดูนะคะ นี่ ลองสั่งดู เห็นไหมคะ เราสามารถปรับขนาดได้นะคะ ปรับขนาดได้ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ นี่ สมมติว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสี เปลี่ยนเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ตามที่เราต้องการได้เลย อ่า เสร็จแล้วถ้าเราอยากจะให้มันเคลื่อนที่พร้อมกัน เราก็คลิกเลือกปุ่มการเคลื่อนไหวทั้งหมด ไปที่เมนูแก้ไขเลือกปุ่มแสดงการทำงาน แล้วก็เลือกการนำเสนอนะคะ เราก็จะนำเสนอแบบพร้อมกัน หรือว่าจะตามลำดับ ในที่นี้ก็เลือกพร้อมกัน สามารถตั้งป้ายชื่อได้นะคะ อันนี้ก็ตั้งเองตามสะดวกได้เลยนะคะ ลองกดนำเสนอดูนะคะ เห็นไหมคะ เจ้าวงกลมนี้ก็จะเด้งไปเด้งมาอยู่ในวงกลมวงใหญ่ สามารถปรับขนาดวงกลมวงใหญ่ได้ สามารถที่จะปรับขนาดวงกลมที่เด้งไปได้ เห็นไหมคะ สามารถที่จะเลื่อนตำแหน่งนะคะ ถ้ามันมารวมกันไม่สวยงาม เราก็ลองเลื่อนตำแหน่งให้มันดูแรนดอมนิดหนึ่งนี่ นะคะ ก็จะได้รูปวงกลมที่เด้งอยู่ในวงกลมวงใหญ่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ เราจะสร้างสักกี่ลูกก็ได้ ถ้าเรามีเครื่องมือกำหนดเอง เราก็สามารถที่จะสร้างได้อย่างง่ายดาย นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังศึกษาโปรแกรม GSP กันอยู่ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องหนูเป็นเด็กดี เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระและก็ความรู้ดีๆที่จะมานำเสนอต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ